คอนเสิร์ตแรก ของ สิบสอง นักล่าฝัน True AF เก้า บทพิสูจน์ใหม่ของคนมีฝันท้าทายสายตาคุณแน่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี
แล้วพบกันนะคะ
ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ วี ขีด booking ดอท คอม และเคาน์เตอร์ V Booking รายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ สนับสนุนโดย
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ รายการ เอ เอฟ เก้า นะคะ ที่ให้โอกาสหนูค่ะ ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่โหวตแล้วก็เป็นกำลังใจให้ไอซ์มาตลอดนะคะ ขอบคุณที่ทำให้ไอซ์มีวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ รักทุกคนเลยค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่เชียร์โอปอลมาตลอด แล้วก็อยู่เคียงข้างกันมาตลอดตั้งแต่มาออดิชั่นจนถึงวันนี้แล้ว ก็อยากให้ติดตามกันไปเรื่อย ๆ นะคะ ก้าวปะคะ
คอนเสิร์ตแรก ของ สิบสอง นักล่าฝัน True AF เก้า บทพิสูจน์ใหม่ของคนมีฝันท้าทายสายตาคุณแน่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี
แล้วพบกันนะคะ
ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ วี ขีด booking ดอท คอม เคาน์เตอร์ V สอง
ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่อยู่ข้างๆผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมตลอด ผมขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ที่อยู่ข้างๆ
ขอขอบคุณสำหรับทุกๆ แรงใจแรงเชียร์กับ Academy Fantasia ซีซั่นที่ เก้า นี้ครับ ขอขอบคุณนะครับสำหรับแรงกาย แรงใจ แรงเชียร์ แรงโหวตทุกๆท่านที่ร่วมติดตาม Academy Fantasia ซีซั่นเก้า นี้ครับ
ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ไบร์ทแล้วก็ไว้วางใจไบร์ทนะครับ ก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ รักทุกคนมากๆนะครับ จุ๊บ
คอนเสิร์ตแรก ของ สิบสอง นักล่าฝัน True AF เก้า บทพิสูจน์ใหม่ของคนมีฝันท้าทายสายตาคุณแน่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี
แล้วพบกันนะคะ
ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ วี ขีด booking ดอท คอม และเคาน์เตอร์ V Booking รายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ สอง เก้า ศูน๐ เก้า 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 กด สี่ สนับสนุนโดย
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่คอยเชียร์เคถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นแชมป์แต่ก็ เคก็เป็นแชมป์ของในใจทุกๆคนของแฟนคลับเคและคนทั้งประเทศครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกๆแรงโหวตที่เชียร์เอิร์ธนะครับ ต่อไปนี้เอิร์ธสัญญาว่าเอิร์ธจะทำให้ดีที่สุด จะทำงานให้ดีครับผม
นั่นมาแล้ว ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะในรักทุกคนค่ะในจะจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง โอเคเด้อสัญญาละเด้อ นั่น
ขอบคุณแฟนคลับกำลังใจทุกๆอย่างนะครับที่เชียร์ผม ผมจะทำให้เต็มที่ในอนาคตครับ ผลงานช่วยติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปไหม
ครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ร่วมกันสร้างสถิติใหม่ในเรื่องของยอดโหวตที่ร่วมสร้างสถิติใหม่ของแชมป์ผู้หญิง แล้วก็ผู้หญิงเข้าชิง สาม คนนะครับ AF เก้า เนี่ยมีชีวิต ขอบคุณนะครับที่มาร่วมสร้างสถิติใหม่ให้กับ AF เก้า หาแชมป์หญิงให้กับเรา แล้วก็ทำลายยอดโหวตสูงสุด ทั้งหมดมันคืออาการเสร็จ เอ เอฟ นั่นเองเฮ้อ
คอนเสิร์ตแรก ของ สิบสอง นักล่าฝัน True AF เก้า บทพิสูจน์ใหม่ของคนมีฝันท้าทายสายตาคุณแน่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี
แล้วพบกันนะคะ
ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ วี ขีด booking ดอท คอม และเคาน์เตอร์ V Booking รายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ สอง เก้า ศูน๐ เก้า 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 กด สี่ สนับสนุนโดย
สัปดาห์ที่แล้วผู้ที่ต้องออกจากการแข่งขันคือโอปอ วี สิบสอง
เสียดายเสียดายที่ ไม่ได้อยู่ สนุกกับเพื่อนๆไม่ได้อยู่เรียนไม่ได้อยู่อะไรกันนะ
หนึ่งฝันต้องจากไปแต่ก้าวนักล่าฝันยังคงต้องก้าวต่อ True Academy Fantasia Reality Show ที่ไม่ใช่แค่เวทีประกวดร้องเพลง
หมดเวลาของความสนุกแล้ว ตอนนี้เป็นเรื่องของการลงโทษผู้ที่ผิดกฎระเบียบกันดีกว่าพวกเรา การลงโทษก็คือว่าพรุ่งนี้ครูจะกักบริเวณแล้วก็งดเข้าคลาสนะครับ
ไม่กินเหรอ ไม่ค่อยหิวอ่ะ
ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเป็นจริงอย่างเดิม
ดีมาก ไม่วอกแวกไม่หลุดไม่อะไรเลยมันน่าขลังจริงๆนะเนี่ย
เก้าฝันเก้าชีวิตกับ True Academy Fantasia ซีซั่นเก้าในวันนี้ใครจะต้องก้าวออกจากการแข่งขันคุณผู้ชมทั้งประเทศเป็นผู้ตัดสิน
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia นี่เป็นซีซั่นที่ เก้า แล้วนะครับก้าวให้เกินฝันครับ
ใช่ครับ และซีซั่นที่ เก้า ของเราเนี่ยนะครับสังเกตได้ชัดๆว่าในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่เพิ่มพูนขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นทุกๆสัปดาห์นั่นคือความรักและความผูกพันที่คุณผู้ชมนั้นมีให้กับบรรดานักล่าฝันของเราเห็นได้ชัดในคืนนี้มีคุณผู้ชมอยู่ในธันเดอร์โดมเมืองทองธานีเยอะมากๆเลยนะครับ
สัปดาห์นี้หลายๆท่านอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าไปกับความรักนะครับและก็คงต้องการกำลังใจอย่างมาก ในสัปดาห์ ในรูปแบบ ต่างๆมากมาย
นะครับ ที่ขาดความรักหน่อยฮะ
ไม่มีคนรักกันเลยนะ
มาแบบไม่รักกันหมดเลยในสัปดาห์นี้ครับนักล่าฝันของเราทั้งเก้าชีวิตจะแปลเปลี่ยนให้กลับมาเป็นนักรักนะฮะไปพบกับพวกเขาเก้านักรักของเราในสัปดาห์นี้กันเลยครับ
จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะล้มจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ เธอทำไม่ได้ สักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
และนั่นก็คือเก้านักล่าฝันจาก True Academy Fantasia ซีซั่นที่เก้า ก้าวให้เกินฝันครับ
ซึ่งวันนี้จะแปลเปลี่ยนมาเป็นนักรักกันหมดทั้งเก้าชีวิตเลยนะครับ
พบกับนักล่าฝันไปแล้วเราจะมาพบกับบรรดาเทรนเนอร์ของพวกเขากันนะครับโดย Voice Trainer นะครับครูปุ้มครูแอนครูก้องครูน็อตโตและครูหนุ่ม Voice Coach จาก มิสเตอร์ Music ครับ
สวัสดีด้วยนะครับ
Acting Trainer ครูเงาะครูเบลครูบิวและครูโต้งครับ
สวัสดีด้วยเช่นกันครับ
Dance Trainer ครูนุ้ยครูคิมและครูชิงครับ
สวัสดีด้วยนะครับ
ครูฝ่ายปกครองประจำเก้าคุณครูรัก
เยอะมากๆ
เอ เอฟ เก้า ป้าแจ๋วคุณยุทธนาล้อพันไพบูลย์ครับ
สวัสดีด้วยครับ
วงดนตรีที่จะมอบความสุขให้เราในคืนนี้ มิสเตอร์ Music ครับ ควบคุมโดยคุณโอมชาตรีคงสุวรรณ Executive Music Director จาก มิสเตอร์ Music ครับ
ครับ
และ commentator สามท่านของเราวันนี้ท่านแรกเป็นโปรดิวเซอร์มือโปรนะครับอดีตสมาชิกวง Grand X มากี่ครั้งกี่ครั้งก็มีคำแนะนำที่ดีทุกๆครั้งคุณไก่สุธีแสงเสรีชนครับ
สวัสดีครับ
ท่านที่สอง ใหญ่ที่มา ทาง พุ่มครับ ร็อกเกอร์ชื่อดังอีกท่านหนึ่งนะครับเพิ่งออกซิงเกิล สวยจริงและก็ยังเป็นกรรมการคัดเลือกนักล่าฝันซีซั่นเก้าของเราด้วยคุณปูแบล็คเคทอานนท์สายแสงจันทร์ครับ
สวัสดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้มาแบบชายหนุ่มสามคน
ครับ
ปฏิบัติการล่าฝันของเราในคืนนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งธีมในสัปดาห์นี้คือรักครั้งแรก ถ้าคุณมีความรักที่อยากจะมอบให้กับนักล่าฝันจริงๆ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำเพื่อให้การต่อนั่นคือการ เอานะครับ
คืนนี้บรรดาเหล่านักล่าฝันนะครับจะมา รักที่เขาเลือกเอง
ใช่ครับ
นี่เขาเลือกเองนะเพลงชุดนี้นะครับใครจะออกมาถ่ายทอดเรื่องราวแห่งความรักเป็นคนแรกเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ
เลือกกันเองเลยครับ
เก้านักล่าฝัน การบอก
ตรงกับชีวิตของเขาที่เคยมีความรักมาก่อน แต่บางเพลงก็อาจจะไม่ใช่
เรามาแลกเปลี่ยนความรักครั้งแรกกันเถอะ
ก็ชอบพี่เขาค่ะ แต่เพื่อนเราคนเนี้ยก็ชอบ แล้วก็แบบว่าเพื่อนทั้งกลุ่มเนี่ยก็จะชงแต่ไอ้เพื่อนคนเนี้ย
รักมันอยู่ดีๆอย่างนี้มาตลอดแล้วอยู่ๆวันหนึ่งมันเหมือนหักดิบอะครับเปาะเดียวแล้วก็พอเราทำใจได้เพื่อนก็บอกว่าเนี่ยเป็นเพราะเขาไปมีใหม่
มันมีอยู่วันหนึ่งก็คือแบบ แอร์มันเย็นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแบบเราก็แบบเฮ้ยเราก็นั่งนั่งอย่างเงี้ย เขาก็เอาเสื้อมาให้
แปลกใจประทับใจอย่างยิ่ง เพราะว่าทุกคนร้องเพลงได้ดีมากๆแล้ว
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ
เพราะเท่าที่ทราบคืออาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์ที่ต้องนอกจากร้องแล้วต้องมีการแสดงสอดคล้องด้วยใช่ไหมฮะ ที่ที่เกี่ยวข้องกับ เหตุการณ์หรือเรื่องราว ผมว่าอันนี้ก็เป็น อีกไอเดียหนึ่งของโจทย์ที่น่าสนใจ
เก้าคน เก้าฝัน เก้าเพลงรักที่จะมาสะกิดความทรงจำถึงรักครั้งแรก
อยากบอกเธอ รักครั้งแรก
ใครจะสามารถถ่ายทอดบทเพลงรักผ่านการแสดงและเสียงร้องได้ดีที่สุด คุณผู้ชมทั้งประเทศคือผู้ตัดสิน
มีหลายๆคนนะครับเปรียบเทียบความรักว่าเหมือนกับต้นไม้
ครับ
ซึ่งผมว่าเป็นจริงนะ
ครับ
ถ้าหากว่าเรามีความรัก แล้วเรามีต้นไม้เนี่ยแล้วเราไม่รู้จักรดน้ำพรวนดินไม่ดูแลเขาเขาก็จะเหี่ยวเฉาแบบนี้ <laughs> ไม่มีใบเลย
ซึ่งไม่แน่เดี๋ยวอาจจะมีใบก็ได้
แต่ถ้าเราดูแลเขาดีๆนะครับความรักก็จะงอกงามขึ้นนะครับวันนี้ นักล่าฝันทั้งเก้าคนจะต้องออกมาร้องเพลงแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ของบทเพลงที่เกี่ยวกับความรักครั้งแรกให้พวกเราได้ฟังกันซึ่งเขาทั้งเก้าคนพร้อมแล้วนะครับที่จะมาถ่ายทอดให้พวกเราทุกคนได้ชมกัน
แต่ก่อนที่จะเจอพวกเขาคนแรกนะฮะพูดคุยกับเรื่องของมุมมองความรักสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับในฐานะที่เราสองคนเป็นผู้ชายเนี่ยนะครับเราเห็นผู้ชายหลายคนครับเวลาที่เขาหลงรักผู้หญิงเนี่ยนะเขามักที่จะเปรียบเปรยผู้หญิงที่เขารักเป็นเหมือนกับเจ้าหญิงอาเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ครับ ไม่เคยเห็นภรรยาผมเป็นเจ้าหญิง
อ้าวแล้วอาเห็นเป็นไรล่ะครับ
เห็นเป็นเจ้าแม่ผมรู้แล้วว่าคนคนนี้จะต้องมาปกครองชีวิตผมแน่นอน
เอาไปดูกันครับว่านักล่าฝันคนแรกเปรียบ ดวงใจของเขาเป็นเจ้าหญิงหรือเปล่านะครับ
ก้อง วี สองครับ
โรมิโอและจูเลียตคือคู่รักในตำนานที่เกิดความประทับใจตั้งแต่แรกเห็น แม้มีอุปสรรคมากมาย แต่เขายอมทำทุกวิถีทางเพื่อความรัก
ในคืนที่ฟ้านั้นมีแต่ความมืดของดาว รู้สึกเหน็บหนาวเมื่อไม่มี เคียง ใจใครสักคนแล้วเธอ ก็เข้ามา เปลี่ยนหัวใจ ที่เคยอ่อนล้าให้มีหวัง ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาวและมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉันและจะมีเธอเท่านั้น ที่มีค่า สูงเกินกว่า จะหา คำมา อธิบาย ใต้แสงดาวและมีความรักให้กันและกัน เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน ให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน รักเธอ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 เท่านั้น มีแต่สอง และจะมีแต่เธอ เท่านั้น
ก้องวีครับ จบลงไป ต้อง
สำหรับก้อง ของเทคนิคของเรานะครับคือคือในแง่ของว่าเราใช้เสียงหลบเราใช้เสียงอะไรเราทำได้ดีแต่ว่าเรื่องของอารมณ์พี่ยังรู้สึกติดอยู่อะในครั้งนี้อาจจะเกี่ยวกับว่าเราขึ้นมาเป็นคนแรกนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งกำลังจะพยายามบอกด้วยว่ามันเกิดจากอะไรขึ้นนะครับอย่างที่สำคัญที่สุดคือพี่ว่าเนื้อหา ของของการแสดงอันนี้พี่รู้สึกเบาไปนิดหนึ่ง ก็เกี่ยวกับบทที่เราได้รับมาแล้วก็ประกอบกับการแสดงของก้องเนี่ยยังไม่ค่อยถึงคือพี่รู้สึกว่าเราไม่ได้ส่งกับตัวแสดง กังวล นะ จะทำ ไปเนี่ยเรา เข้าไปจนลับตาแล้วก่อนจะกลับมาหาคนดูถูกไหมฮะแล้วก็พี่พี่พี่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย การตีความเพลงบางครั้งเนี่ยมัน อันนี้มันอาจจะเกี่ยวว่ามันมีความสุขเกินไปพี่รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้มันเจ็บปวดมาก ในเนื้อหาที่จะทำให้เพลงนี้ไปถึงจุดสำเร็จได้คือผู้ชายคนนี้เจ็บปวดมากผู้หญิงคนนี้เข้ามาช่วยแต่ผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่ได้มีความสุขร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเขา เพราะฉะนั้นความรู้สึกคนนี้ แล้วเรา
ครับเชิญคุณแมว
สวัสดีครับก้อง วันนี้ลำบากหน่อยนะ เพราะว่า commentator แต่ละคนนี่ เป็นสิงสาราสัตว์ทั้งนั้นนะครับ ปูไก่แมว เป็นสวนสัตว์เปิด ระวัง ก็ทำได้ดีนะครับ พี่ถือว่าเรื่องของการร้องเนี่ยพี่พี่ชอบ โดยเฉพาะเรื่องของการใช้ head voice ทำได้ดีมากครับ พี่ชอบแล้วก็การ improvise ก็ทำได้พอดี นะครับ มีเสน่ห์ตรงนี้นะครับ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของตอนขึ้นต้นเพลงนิดหน่อยที่เราคุมเสียงมันอาจจะอยู่ในระดับต่ำเป็น chest tone ต้องระวังตรงนี้เท่านั้นเองครับ
ผมอยาก นะฮะก็คือ จะ ตัวโน้ตตัวแรกมันต่ำไปสักหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะทำให้มันเพี้ยนเพี้ยนไปบ้างนะครับตอนแรกๆแต่ท้ายๆเนี่ยก็กลับมาคงที่นะฮะก็มาตรฐานดีมากนะฮะในการร้องแต่ส่วนเรื่องของ การแปลเพลงอย่างที่พี่ไก่ว่านะฮะ น้องก้องผมผมไม่พี่ไม่ทราบว่าน้องก้องมีความรักครั้งแรกเมื่อไหร่นะฮะแต่น่าจะนึกถึงมันให้มากกว่านี้แล้วก็ได้ตัวแสดงระดับเจ้าหญิงมาขนาดนี้น่าจะมีความอ่อนหวานหรือว่า อ่อนน้อมอะไรให้เขาสักหน่อยหรือว่าอ้อนๆสักหน่อยกว่านี้
ว่ามันก็น่าจะใช่นะครับ แต่ว่า บางครั้งผมก็เห็นมันออกมาเป็นสีม่วงๆเหมือนกันครับอา
สีอะไรนะ
สีม่วงครับ
ไปยิงไกลๆเลย <laughs> สีม่วงไปยิงไกลๆเลยครับเรามาพบเรื่องราวของความรักครั้งแรกกันใหม่นะเอกกับนักร้องนักล่าฝันคนต่อไป
ครับ
วี เจ็ดเนสครับ
ความรักไม่ได้เกิดขึ้นกับหนุ่มสาวคู่ใดโลกของเขาเหมือนจะหยุดหมุนใจของเขาจะพองโตทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเขาจะกลายเป็นสิ่งที่สวยงาม